พี่มาทำแบบนี้พี่ผิดนะเนี่ยพี่มาล็อกคอผมไม่มีครับติดยาเสพติดผมไม่ได้ผิดผมก็ไม่ยอมตรวจดิผมไม่สนใจหรอก
ทำอะไรเจ้าที่ มีบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนี่ถ่ายด้วยดิ
ผมไม่กลัว
ผมไม่อนุญาตนะ
ผม ก็ไม่อนุญาตเหมือนกันพี่มาตรวจผมอะไรไม่เกี่ยวผมไม่อนุญาต ผมไม่เกี่ยวผมไม่อนุญาตครับ
เร็วๆงั้นก็เดี๋ยวควบคุมตัวไปนะครับเขาไม่ยอมตรวจนะครับเขาไม่ยอมตรวจ
ผมไม่สนใจ ไม่ควบคุมอะไรผมไม่มีอะไรผิด ผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายผมไม่ยอมตรวจพี่ไม่ตั้งด่าน
เอารถไปปรับก่อนเอารถ
ไม่พี่ไม่ตั้งด่าน
อันนี้ก่อน ฝานี้ก่อน
เขาไม่ได้ตั้งด่านเขาจะมาจับอะไรผมบ้าเปล่า
ฟังข้อกฎหมายข้อไหนมาไอ้น้อง
เอา ผมฟังกฎหมายข้อไหนพี่มาทำแบบนี้พี่ผิดนะเนี่ยพี่มาล็อกคอผมเอ้าพี่มาล็อกคอผมครับ
ทำอะไรไม่ล็อกอะไร กันไว้ไม่ให้ไปที่
มาล็อกคอผม ไม่ใช่หรอก บอกให้อาจะมาสุ่มตรวจมั่วซั่วอะไรอาตั้งด่านเหรอผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายผมทำงานผมก็ออกมาเนี่ย ผมจะมายอมอะไรอาทำอะไรอ่ะ อาเป็นใครอ่ะผมรู้ว่าอาเป็นตำรวจหรือว่าอะไรแต่ทำแบบนี้มันไม่ใช่
ครับ แจ้งแล้วนะครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อาเข้าใจหรือเปล่า เอ้า ผมรู้ ผมไม่มีครับติดยาเสพติด
เจ้าที่ มีอำนาจ
ผมบอกให้ผมเพิ่งทำงานผมเพิ่งกลับมาครับอา
ถ้าไม่ผิดก็ตรวจครับ
เอ้าแล้วอาตั้งด่านนะครับผมไม่ได้ผิดผมก็ไม่ยอมตรวจดิ
เอาถ่ายด้วย
1193ครับ
ป้ายทะเบียนไม่ติดถ่ายด้วย
93
ถ่ายรถตัวเองด้วยป้ายทะเบียนไม่ติด
ผมรู้ใต้ทะเบียนไม่ติดทำไมอ่ะผมทำงานอาแล้วมัน
ป้ายทะเบียนไม่ติด
หักอะอาแล้วเป็นไรอ่ะ ผมไม่สนใจหรอก
มีบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนี่ถ่ายด้วยดิเอาถ่ายด้วย เอา
พี่คนอื่นเขาก็ดูคนอื่น
รณกรสะกดยังไง
ถ่ายด้วย
เขาดูเยอะแยะอะพี่แล้วผมผิดอะไรอ่ะ
ถ่ายด้วย ป้ายทะเบียน
แม่ดูดิ เพี้ยนไหนเลยดูดิไม่ใช่แม่มันบอกให้มันไม่ถูกไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปคุยแม่กลับบ้าน